นี่คือศาลหัวลูกศรนะครับ เป็นศาลชาวจีน ถ้าดูแผนที่ก็ป้อมก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อีกป้อมหนึ่ง ข้างหลังก็จะเป็นวัดปืนที่ชื่อวัดปืนก็น่าจะอยู่ใกล้ๆป้อมครับ ปัจจุบันป้อมตรงนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็เหลือแต่ ศาลเจ้าคนจีนนะ แต่สอบถามชาวบ้านที่เป็นคนลพบุรีที่ไม่ใช่ชาวจีนที่เป็นคนไทยก็จะบอกว่า ใช่ที่นี่คือ คือป้อมครับศาลสร้างทับป้อมอยู่ ดูในแผนที่เมืองโบราณก็จะเห็นนะครับ ว่าป้อมเนี่ยมันรอบเมืองละโว้เลย อันนั้นลงไปทิศใต้ อันนั้น ไปทิศเหนือก็ไปเจอป้อมท่าโพครับ ทิศตรงนู้นเป็นทิศตะวันออก นี่ก็มีงานกันมาดีด้วยครับ ก็จะมี ศาลนี้ก็จะมี มีประวัติเรื่องของพระรามด้วยครับ มีมีหินที่เป็นรูป ของ เหมือน หัวลูกศรพระรามครับ เขาบอกว่าเมืองละโว้เนี่ยมันเป็นเมืองของ ของหนุมานนะครับ คือหลังจากเสร็จศึกที่ รบกับทศกัณฐ์แล้วนารายณ์ก็ ยิง ลูกศรมาตกที่เมืองละโว้นี่แล้วก็ให้ หนุมานมาอยู่ ปัจจุบัน หินลูกศรนั้นก็ยัง ก็ยังอยู่ในศาลเนี่ย ก็จะมีประวัติว่าถ้าถ้าน้ำในหินของลูกศรแห้งเนี่ยก็จะทำให้เมืองลพบุรีเนี่ยไฟไหม้ เดี๋ยวเดินข้ามไปดู ศาลเจ้าคนจีน อ๋อใช่ นี่ครับหิน ก็จะมีลูกมีน้ำหล่ออยู่ตลอด เป็นศาลเจ้าคนจีน เราเดินไปดูข้างล่างบ้างครับ
ไม่เห็นไม่เห็นจริงว่าเนี่ยมองไปต้นไม้บัง ไม่รู้อะไรนะ แล้วตัว
นี่ครับเป็นบริเวณวัดปืน นี่จะเป็นบ้านของ เนี่ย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  น่าจะเป็นฐานเกล้าด้วย
ลงก็เล่นเล่นตรงโต๊ะเฮียชัยแถวโต๊ะเฮียชัยตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ก็ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอะ
หายแล้วกูยืนดูเห็นเปลี่ยนตรงนั้นก็จะหมดหน้าแล้วเปลี่ยนไม่รู้กี่หน้าตรงนั้นยืนอยู่เนี่ย
วัดอะ ไม่ใช่ เฮียสุวัสด์อะเขาบอกว่าให้มาเล่นก่อนจะเปียของ และเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะเปียกี่โมง เขาก็เลยปลุกเสียงก่อนแล้วก็จะลงมาเล่น พอเขาปลุกเสียงปุ๊บ เราก็เปียเลย
อันนี้ครับ โบสถ์วัดปืน อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์แน่ เนี่ยครับในแผนที่มันยิงมาตรงนี้เลยประมาณเนี้ยครับ ก็อาจจะเป็นช่วงนี้ครับแต่ ปัจจุบันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เนี่ยครับ บริเวณที่เคยตั้ง เป็นที่ตั้งของป้อมปืน หรือชื่อของวัดปืนนี่เองครับ